สิ่งปลูกสร้างสีเงินทรงวงรีที่มีความสูงราว เจ็ดสิบ เมตร พร้อมหน้าต่างตัวอักษรภาษาอาหรับที่สวยงามแปลกตาทั่วบริเวณตัวอาคาร คือส่วนสำคัญของตึกพิพิธภัณฑ์แห่งอนาคต Museum of the Future ที่นครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี ค่ะ การออกแบบตึกสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเมืองที่ล้ำสมัย แต่ยังคงยึดถืออารยธรรมของชาวอาหรับอยู่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ Museum of the Future ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชวนผู้ชมจินตนาการถึงโลกในอนาคตอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า ระยะเวลาดังกล่าวมีความสำคัญ เพราะเทียบเท่ากับเวลาที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เริ่มพัฒนาตนเองจากชุมชนเล็กๆริมทะเลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาสู่ศูนย์กลางของความมั่งคั่งทางด้านทรัพยากรน้ำมันได้ในปัจจุบันค่ะ
It was an imperative requirement to develop so fast because we needed to catch up with the rest of the world.
ซาร่า อัลอามารีรัฐมนตรีกระทรวง
Uh, prior to nineteen seventy-one, no basic road networks, no basic education,
เทคโนโลยีกล่าวกับสำนักข่าว เอ พี ว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
electricity network, and so on. The basics that people have had and enjoyed for decades upon decades.
จำเป็นต้อง พัฒนาตนเองอย่างรวดเร็ว เพื่อไล่ตามให้ทันชาติพัฒนาอื่นๆทั่วโลก โดยก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศของเธอไม่มีถนน ไม่มีการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือระบบไฟฟ้าเลยด้วยซ้ำค่ะ เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประกาศเข้าร่วมกับประเทศอื่นๆ ในการลดการปล่อยก๊าซดักความร้อนจากปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะพร้อมลดการใช้พลังงานจากถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติในประเทศ เพื่อการพัฒนาโลกในอนาคตที่ยั่งยืน ด้วยเหตุนี้พิพิธภัณฑ์แห่งอนาคตจึงพยายามสื่อสารให้ผู้คนนึกถึงโลกที่อุดมสมบูรณ์ กับเมืองที่มีทรัพยากรและสินค้าต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกค่ะ รัฐมนตรีซาร่า อัลอัลมา รีนะคะกล่าวต่อว่าจุด
Are not done from an economic perspective, are not done from a perspective that is
ประสงค์ของการทำเช่นนี้ คือการทำให้ผู้คนเห็นถึงว่าการพัฒนาโลกอนาคตที่ยั่งยืนและอุดมสมบูรณ์ไม่
sustainable, again, from a impact uh, perspective and an outcome perspective,
จำเป็นต้อง แลกด้วยการเจริญ
to get the necessary results out of it.
เติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ
It needs to not be prohibitive, but rather an opportunity to create new opportunities out of this challenge that we're all facing.
Caring for the planet and improving our relationship with the planet is a responsibility, and also that technology can be directed in that way.
ทางด้าน เบรนแดน แมคเกท ริชซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสร้างสรรค์หรือ Creative Director ของพิพิธภัณฑ์แห่งอนาคต
If you want to kind of address things like climate change, it doesn't mean that you have to return to like some hunter-gatherer
เห็นด้วยกับ
lifestyle.
แนวคิดข้างต้นและกล่าวเสริมว่าผู้คนไม่จำเป็นต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบมนุษย์ยุคโบราณ
You can actually mobilize.
คนเรายังสามารถคิดค้นและเติบโตทางเทคโนโลยีได้ด้วยการตระหนักและเรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์กับโลกใบนี้ค่ะ สำหรับสีสันของ Museum of the Future ผู้เยี่ยมชมจะได้เรียนรู้ถึงรถแท็กซี่ที่บินได้ พื้นที่ช่วยต้านการติดไฟป่า ฟาร์มพลังงานลม และโลกที่ใช้พลังงานจากอวกาศมาขับเคลื่อน พร้อมกับโครงการที่น่าสนใจอื่นๆ รวมถึง Soul Project ที่พูดถึงการเก็บสะสมพลังงานจากดวงอาทิตย์ และส่งพลังงานต่อไปยังดวงจันทร์ จากนั้นพลังงานดังกล่าวจะถูกปล่อยลงมาสู่อุปกรณ์ต่างๆบนโลกของเราค่ะทั้งนี้ยังมีโครงการสำรวจอวกาศ โอ เอส เอส Hope ที่ใช้ชื่อเดียวกันกับปฏิบัติการสำรวจดาวอังคารของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมา ยู เอ อี นับเป็นประเทศอาหรับชาติแรกที่ส่งยานอวกาศไปยังดาวเคราะห์อื่นสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งอนาคตยังแสดงให้เห็นอิทธิพลการพัฒนาจากศาสนาอิสลาม เช่นแผนที่ Astrolabes ที่แสดงให้เห็นระบบสุริยะที่ชาวมุสลิมคิดค้นโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เมื่อหลายร้อยปีก่อนค่ะ ส่วนตัวอาคารหลักนะคะ ก็มีกระจกฉาบสีดำเป็นองค์ประกอบ ซึ่งส่องแสงออกมาผ่านเสาที่มีการออกแบบสะท้อน ให้เห็นถึงโครงสร้างพันธุกรรมที่ถูกจินตนาการขึ้นจากพันธุ์พืชและสัตว์อีกด้วยค่ะ
Important to continue to evolve and develop and understand what parts of the culture actually push development forward, and creating new norms is okay.
โดยรัฐมนตรีซาร่าอัลอัลมารี ย้ำว่าการสร้างบรรทัดฐานทางสังคม และวิถีชีวิตแบบใหม่ให้อยู่ร่วมกันได้นั้น สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนบริษัท Killer Design ซึ่งเป็นผู้ออกแบบพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ระบุด้วยว่าตัวอาคารได้รับรางวัลระดับนานาชาติ LEED หรือ Leadership in Energy and Environmental Design ขั้นสูงสุด หรือ Platinum ค่ะ ซึ่งรับรองถึงมาตรฐานเพื่อสิ่งแวดล้อมและการประหยัดพลังงานที่เยี่ยมยอดค่ะสำหรับใครค่ะที่อยากจะเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ Museum of the Future ราคาของบัตรเข้าชมอยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อท่านค่ะ ชนินทร์ ภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงานค่ะ